ช่วงสุขสร้างได้กับ Nescafe Red Cup สวัสดีครับนิยามความสุขในการใช้ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ไม่ว่าความสุขของคุณจะเป็นแบบไหนส่งมาร่วมแบ่งปันกับเราได้ครับ ภาพความสุขในวันนี้นะครับเป็นของคุณโจเวมมาคอมไซเขาบอกเราว่าตอนที่ถ่ายรูปนี้เขาอยู่บนรถแท็กซี่ตอนนั้นฝนกำลังตกเห็น3คนพ่อลูกแล้วรู้สึกว่าน่ารักดีมองแล้วทำให้ตัวเองรู้สึกรักคุณพ่อมากครับบางครั้งนะครับการได้กลับบ้านไปกอดไปนอนหนุนตักคุณพ่อคุณแม่นะครับก็สามารถทำให้เราพบความสุขที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับอย่าลืมส่งภาพถ่ายความสุขของคุณนะครับมาร่วมแบ่งปันกับเรานะครับที่ www.suksangdai.com ถึงเวลานะครับที่เราจะมาอัปเดตความสุขทั่วประเทศกันแล้วนะครับโดยนับจากภาพถ่ายความสุขที่ส่งเข้ามาเป็น 100% นะครับตอนนี้ดัชนีความสุขภาคเหนือนะครับอยู่ที่ 14% ครับ สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ที่ 14% ของพื้นที่ทั้งหมด ภาคตะวันออกอยู่ที่ 10% ส่วนภาคใต้อยู่ที่ 10% เช่นกัน สำหรับอันดับหนึ่งนะครับยังคงเป็นภาคกลางและกรุงเทพนะครับดัชนีความสุขอยู่ที่ 52% ครับ อยากให้จังหวัดหรือว่าภูมิภาคของคุณนะครับมีความสุขสูงขึ้นนะครับอย่าลืมส่งภาพถ่ายความสุขเข้ามาเยอะๆนะครับที่ www.suksangdai.com จนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ครับเพียงหนึ่งภาพถ่ายความสุขของคุณที่คุณส่งเข้ามานะครับอาจจะช่วยให้ดัชนีความสุขในภูมิภาคของคุณเนี่ยเพิ่มสูงเป็นอันดับหนึ่งได้นะครับ พบกันใหม่ศุกร์หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ ความสุขที่เราสร้างเองเนสกาแฟเรดครับ